น้อยหน้านี่เลย
เห็นปะ มันจะต้องแยกรอบเนี้ย เฮ้ยจับคู่ตัวเองไว้ดิติโมเอ้ยใครอยู่กับกูอะ ไอ้ก้า ไอ้ตี มึงก็อยู่กับคู่มึงดิ แล้วมึงจะวิ่งไปที่อื่นทำไม
ผมมีตัวเดียวอ่ะ
โดนพี่3 คนอ่ะ
มึงก็ช่วยเพื่อนดิมึงก็ช่วยเพื่อนลุมรีบเก็บงานไวดิมึงเล่นเป็นปะเนี่ย
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนตัวเองอ่ะอยู่
ไม่ใช่ว่ามึงวิ่งหาไม่มีคู่
ร่วงแก๊งเราอยู่เหลือ3
ฮัลโหลขวาโดนเยอะครับขวามันเยอะมันเยอะ
ขวาเจ็บหนักทุกตัวแล้ว
รวยหนึ่งรวยหนึ่งรวยหนึ่ง รวยหนึ่งสวยไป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 
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ตรงกลาง
ล่วงสอง
ผมเหลือครึ่งหลอดเหลือ
ติโม่ตัดดิ
ไอ้เชี่ยแม่งวับกลับไปหามึง
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ล่วงสาม
ลงอีกลงอีก
ล่วงสี่
เดี๋ยว
ตรงนู้น
อ๋อแม่งวับหายไอ้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เออสวยสวย
หมดหมดหมด
อย่างนั้นแหละเหี้ยเลิกกูเหลือตึม
เหลือครึ่งหลอดอ่ะ
อยู่กับกลุ่มเพื่อนตัวเองอะครับไม่จำเป็นต้องไป
<coughs>
เสียครับ
ช่วยตัดครับสวย
เอาก่อน
เดินไม่ได้
ไอหัวม่วงมา
4-5 ตัว
เผาหน่อย
ล่วงหัวฟ้าล่วง
ล่วงครับ
ตัดหัว
ก่อนวิ่ง
ตัดแล้วครับ
ลงไปเลย
ไป
โรมัดผีแบบ
เออผมล่วงว่ะ ตั้งผมไปช่วยขวาก่อน
มาช่วยขวาหน่อยครับขวาขวา
ยกขวาคนนึงยกขวาคนนึงขอขวาคน
ล่วงเหนือ
ไอ้ก้า
ซ้ายหนึ่ง
ขวาตัวนึงตัวนึงตัวนึงตัวสองตัวสองตัว
จะตายแล้วพี่หัวก็ตายอ่ะ
โอ้ไม่สี
ลงซ้ายเลยพี่
ซ้ายเยอะมากเลยว่ะ
ลุมนี่ลุมนี่
โอ้ยเฮียสายลมโดดมา
กูก่อน
ต่อตัดให้แล้ว
ตัดครับ
หาคู่อื่นต่อไปต่อเลยต่อหรือว่าใครก็ได้ไม่ต้อง
เดี๋ยวลงไปเลย
โอ้เลยเยอะเลยเยอะตัวผมเยอะประมาณ10 หมัดได้
เฮ้ยแล้วใครทีมซ้ายเนี่ย
ไอเสกไปไหนวะเสกกลับมาหาที่เดิมหน่อยเสก
พี่ผมต้องตามไปเอามันอ่ะมันบู๊มาหาผมอ่ะ
กลางโดนตายแล้วพี่
ตายตายสวยไอ้หัวฟ้านี่อีกตัวหัวฟ้า
อีกกลางเดินกลางโดนอยู่
กลางโดนพี่
หมัดแรงเกิน
ล่วงหนึ่งครับ
เฮีย
หนึ่งครับ
กูวิ่งหลุดออกมา
ไปช่วยซ้ายซ้ายมีนะซ้ายมีนะใคร
สองคนสองไปสองไปจีโน่
ลงครับ
ไปไปไปซ้ายครับสองคนครับสองคน
มันล่างนัวเฮียมันล่างนัว
ตัดครับ
สวยกัน
โดนสอง
เราอย่าไปไกลนะมาช่วยกันตัดใกล้ๆพวกเรา3 คนอะ
ผมกำลังวิ่งเข้าไปพี่
โดนสองอ่ะ
ลงไปครับ
สวยพี่
ไปเลยไปเลยตาแดงคาบุกิเหลืองหน่อย
หัวโมงเจ็บแล้ว
หลังเยอะหลังเยอะนะหลังเยอะเยอะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สองหมัด
ประมาณ3-4 หมัดว้าแล้วก็
ตัดได้ไหนกัน
โอ้ย
ดีๆเดินดีๆที่ไปโถฝั่งโน้นเลย
อย่าพึ่งลึกเกินเดี๋ยวโดนซุนอ่ะ
ถอยก่อนขวาถอยก่อนขวาถอยก่อนขวาถอยก่อนบวกเลยบวกเลย
เปิดแล้ว
ไปพี่
ช่วยหน่อย
ไปพี่
เฮ้ยโทษที
ต้นกล้ามาตัดอะไรกัน
พี่ไปเลยตัดได้เลย
ลงหนึ่ง
ลงหนึ่งบาตัน
โอ้โหไปหนึ่งลงสองครับลงสองแล้ว
ตัวนี้เจ็บคาบุกินะเจ็บ
ผมกำลังไปช่วยซ้ายครับ
ช่วยเพื่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยตัวผมว่า
เอาเลย
เลื่อนลอย
ฟัง
สวย
แซนด์วิชไอเสกแซนด์วิช
เหลือสองตัวครับเหลือสองตัว
แซนด์วิชได้พี่
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเราเหลือเป็นล้านพี่
ผมแทงได้ผมแทงได้ผมแทงได้
เอ๊ะแซนด์วิช
เลยขวาเลยขวา
ตาม ตาม
หาตัวทำเลยโอ้พี่จิโม่โดนที่แบบแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์เลยป่ะน่ะ
เออมีหลายหน้าจัดแล้วน่ะเฮ้ยตัดไอ้ดำหน่อยเฮียมันเอากูคนเดียวเลยเนี่ย
กูเหลือเป็นแท้งกูบอกเลยขวากูเลยเป็นแท้งโพกำลังไปปล่อยเลยปล่อยเลยโอ้ไปช่วยเพื่อน
เพื่อนมันล่วงหนึ่ง
โอ้ไปช่วยเพื่อนเลย
ไอ้ชิ้นนี่ตามมาอะไรหัวม่วง
เหี้ย
โอ้โหโดน
ไอ้เสกมึงเอาตีนมาให้กูทำไมเสกแฮมเบอร์เกอร์เลยหาเลยหาเลยไอ้เหี้ยหัวฟ้าแหละ
โอ้โทษพี่
เอาเลย
กูโดนบัตรผีแบบผีจ๋า
ตัดให้พี่
เอาดิ
ไอ้หัวครับจามเข็มอ่ะพี่จิโม่
ตายหนึ่งครับตายหนึ่งโทษโบไปเลยโบสวยตาย
ไหน
กล้าปล่อยนะ
ล่วงหนึ่ง
กล้าปล่อย
ไอ้ตีเฮียนี่เขาเจ็บ
ตรงกลางลงสอง
ต่อเลยต่อเลย
เกอร์เลยตี
ไหว
แทง
ปล่อยเลยตัวหัวดำอ่ะเจ็บมากแล้ว
เฮ้ยโทษทีเสก
อยู่ไหนพี่ผมเหลือเยอะผมเหลือเยอะมากอ่ะ
โอ้โหเราเหลือเยอะ
ปล่อยให้
ไม่ล้มเหรอวะล้มหนึ่งนี่หว่า
เอาเลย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 เสีย
ยืนเป็นกอ
เหลือกี่คนเนี่ย
โอ้เหลือแบบชเวดากองอ่ะ
ไอ้ตีถ้าเช็ดถ้าปัดเช็ดผ้า
มึงชอบเข้าลึกไอ้จอร์จแล้วมึงไปเปิดก่อนแล้วมัน
เอาเลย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 
ตายเยอะนะพี่ครับ
ไปไป
ตายเยอะจัดอะ
ไปหัวม่วง
โอ้โหไอ้เหี้ยเชื่อที่โดนกูแซนด์วิชแป๊บเดียวตายเลยอ่ะ
พี่เสกช่วยผมด้วย
ไหนไหนไหนตี
ไม่ผมโดนไอ้เนี่ยคาดูกีคาดูโจเนี่ย
ซ้ายโดนเยอะ
แต่แม่งเล่นเด็ก
ตายเยอะจัดอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันโดนกูแซนด์วิชเนี่ย
ตันหน่อยตันหน่อยตันหน่อยตันเลยหัว
ช่วยขวาหน่อยครับมาช่วยขวาหน่อย
ฝั่งขวาฝั่งขวาเยอะนะขวาเยอะนะ
ตายหนึ่ง
หัวทองเจ็บแล้วหัวทองเจ็บแล้ว
เสร็จแล้วไปช่วยขวานะเสร็จแล้วไปช่วยขวา
เฮ้ย ไอ้เชี่ยเสกไอ้สัตว์เอ้ย
กูหลังแหวนพี่ติโมตาย
กูตาย
ถ้ายังไงไม่ช่วยขวา
ขวาด้วยพี่ขวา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 เยอะมาก
ไป
ไม่เชื่อเราเอง
ขวาเยอะจัดเลยครับ
พี่โม่ไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยลูกกูแม่งกดคีย์บอร์ดไอ้สัตว์
โอ้โหโม่ไอ้เหี้ย
ลูกกูมันกดคีย์บอร์ดตัวกูมันไม่ยอมต่อยเหี้ยมันกดคีย์บอร์ด
พี่ซุนลูกพี่
ลูกมือกดคีย์บอร์ด
เฮ้ยแล้วกระโดดเข้ามากลางวงกูด้วยนะ
ไม่เอาลูกหยุดหยุด
จะล่วงพี่เจ
โอ้โหไม่เจ็บเลย
เหี้ยมันหนีว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เหี้ย
ตายเอ้ยกูว่าทำไมตัวกูไม่ต่อยตั้งนานในเหี้ยเดินอยู่นั่น
ขวาโคตรเยอะขวาเยอะ
เยอะมากขวา
เยอะเยอะเยอะ
พอกับมันเราพอกับมัน
ไวไวไว
เดียวคุณเหลือมัดเดียวเพื่อน
อดี
โดนลุมพอโดนลุมในกลางวงล้อม
ลุมมา
เฮ้ยเลือดมันเหลือเยอะเหรอเนี่ย ลงหนึ่ง
รู้ว่าเพื่อนเจ็บเงาเจ็บ
ครับ
เอื้อ
อันนี้
โดนสับตายเหี้ย
โอ้ย
ได้อยู่
โอ้
อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ซากเหลือซากล้วนล้วนซากล้วนซากล้วน
ต่อเก็บไปต่อเก็บ
เราซากกว่าหรือเปล่า
ตีเนี่ยมาเลยเนี่ยซ้ายหมดเลยพวกเราเนี่ยเอาได้ซ้าย
ขวาเยอะขวาเยอะนะ
ขวาเยอะขวาเยอะนะ
เฮ้ยใครเขาต่อยหลังกูวะ
ลม2-1ตัวนะพี่เดี๋ยวพี่ไปช่วยขวา
ตันหน่อยตันหน่อย
ขวาโดนเยอะเนาะ
ตัดพี่สวย
ไปไปก้าว
ลบ
ไอตีโดนอยู่
ไปไป
ไอตีโดนอยู่คนเดียวตีสวนดิ
ถอยถอยตัดไป
ผมโดนมาวิ่งมาลุมผมอ่ะ
เอาปล่อยนะ
เออล่วงเออมันล่วงเหมือนกัน
โทษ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 ผมบอก
ไม่สวนกูหน่อยนะเอง
ซ้ายเอาดิซ้ายเอาดิ
ซ้ายเยอะเข้าขวา
ตัดนะ
เอ้าเพื่อนลืมรีเลือด
เนียวไปเนียวไปเลย
ไม่มันดูดพี่มันอ่ะมันโดนสมส่วนอยู่นะ
เฮ้ยผมรีเลือดแล้วอะเลือดเต็มเมื่อกี้โดนสองมาตาย
เก้า
ปล่อยพี่
สวย
ที่นี่เล่น
ปัดไปปัดปัดไป
ตาย
โทษเหรอ
เออ
ไปหนึ่งพี่
โอ้โห
ติโม่ติโม่มึง
กูโดนตัด3รอบไอสัตว์
กูโดน2-1
อย่างเดียวเลยเหี้ยโดน
ต่อยเหี้ยนี่อยู่คนเดียวแล้วสักพักแม่งตามมา
เม่ง
ไอ้เหี้ยหัวฟ้าโคตรเจ็บอ่ะหัวฟ้า
กูบอกเลยเจ็บ3ตัวเลยเหี้ย
ฮัลโหลขวาขวา
พี่ไม้ช็อตปาก
เหี้ยปากดีไงมึง
ขวาเยอะนะ
เหตุปาก
ไม่เลยล่อปากมึงซะละ
โทษบัตรตัดได้บัตร
ปล่อยเลยหัวชมพูปล่อยเลยหัวชมพู
บาหลบ
กูปล่อยให้มึงแล้วเอาไปเลยไม่ใช่รถดำที่พี่
ผมโดนลูกสองครับขวาขวาตันหน่อยดีตันหน่อยดี
แต่ผมพี่กำลังไปน้องสวยน้องยาวไป
ตัดเลย
เรามาช่วยจีน้อง
มึงวิ่งเก่งจังวะไอ้เหี้ยหัวดำเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มึงวิ่งจาก
เล่นหน่อย
ถอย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 
อยู่กลุ่มเดิมไว้อยู่กลุ่มเดิมไว้กลุ่มเดิมรวมตัวกลุ่มเดิมไว้ด้วย
เก็บหลังให้
เฮ้ยอย่าไปปาร์ตี้โนเฟิง ทำแฮมเบอร์เกอร์แต่หลังอ่ะ
ดีเค
ตาโทรบ้านได้ดิ
ปล่อยพี่เลยน้องปล่อยพี่เลยยาวแล้ว
เอาให้ไวที่สุดอ่ะ
โอ้ยเฮียดูดอะไรมาวะ
สวย
พี่จะลงไปโคตรไวเลย
มาไป
อะไรมึงอะไร
พี่จะลงเอาพี่จะลงเหลือ
ไอ้ม่วงก็ตายแล้วไอ้
เออล่วงแตกสวย
เดี๋ยว
กูปล่อยผมอุ้ยไม่ทันละ
หัวทองเจ็บจัดอ่ะ
เบอร์เกอร์มัน
หัวแดงเจ็บอยู่นะพี่
ล่วง
หนีไปไหนกันพวกมึงอะฮะ
เหี้ยวะคุยแล้ว
หนีทำเหี้ยอะไรดังไอ้สัตว์อิสลามมูนิกูบอกมึงอ่ะ
ไปดิ
พี่โบแซนด์วิชเลยพี่
ครับ
โบแซนด์วิชตามชีส
แล้วซ้อมนั่นเหรอ
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์101
กินเอา
พี่สายลมจัดดิแฮมเบอร์เกอร์101โชว์มันดิโอ้นี่ไงกูโดนแฮมเบอร์เกอร์เหี้ย3-1ก็โดนกับพี่
ไปดีเค
โทษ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 
แต่เจ็บเจ็บเจ็บอยู่
มาตัด
พี่มันจะตายแล้ว
ไปช่วยดีเค
เฮียกำลังทุนเลยเพื่อนแม่งมาตัดทำไมมันวิ่งติดกันจังวะพวกแม่งอะ
ก้าวหลังครับ
กลางเยอะมาก
ที่เราต่อยหัวผิดเท้าอ่ะเจ็บมาก
ช่วยกลาง
ดีเคไป
มันวาร์ปอ่ะ
ขวาเยอะนะฮะ
แม่งวอลจัด
แอะ
ซ้าย
ไอ้เฮียนั่นมันเหลือเยอะจังวะ
ไปฮะ
โอ
ไอ้พอ
โอ
เอ้ยกลางเร็วๆหน่อยกลาง
กลางชนแล้ว
เข้ากลางก็ได้
เราเข้ากลางดีกว่าพี่พี่กล้าพี่กล้า
ไป
ช่วยหน่อยครับ2-1เสก
เอาเลยพี่
โดนสองเหมือนกันพี่
ไม่เป็นไรพี่ได้ละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยหน่อยไอ้ดำไอ้ดำกูไม่ได้ต่อย
เยอะหลังนะ
ไอ้ดำเอาไอ้ดำหน่อย ไอ้ฟ้าจะตายแล้วไอ้ฟ้าจะตายแล้ว
หัวเข้าเมื่อกี้เลยมาเดียว
สวย
วิ่งไปไหนวะ
ไอ้ดำหน่อยเอาดำหน่อย
กูวิ่งมาถ่ายเยอะมาก
ตัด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 
แม่งวิ่งโคตรเก่งอะฟังแม่งอะ
วิ่งมา
ตายดับแตกเอาดิเอาดิอ๋อ
ตัดในหัวท้องนะครับ สวย
ไอหัวฟ้าเจ็บแล้วนะ
ตายหัวม่วงดิ หัวกูสัตว์สีผมกูเหี้ยมาแย่งกูไอ้ตุ๊กตีน
เอ้า
ม่วงกูคนเดียวไอ้สัตว์
ขึ้นเฉยขึ้นเฉย
ตายแล้ว
เฮ้ยแชมพู
ไอ้จอร์ดมึงประกาศสกอร์เองเลยนะ ไอ้จอร์ด
ใช่ครับชนะครับ
จอร์ด
ไม่หัวน้ำเงินทรงผมไอ้นี่ทรงผมวินต้าวิสต้า
เป็นเหมือนเดิมน้อง
ขวาเลย ไป
โดนกูโดนอีกแล้ว ต่อยผมเลยไอ้เชี่ยน่ะ ตะโกนสุดตีน
พี่โมแซนด์วิชมันพี่
เออเอาดิ
เอ้ยวับ
โอ้โห
ตาย บิด
ไปไหน
เอาดิ
โดนลุมสองครับตรงกลาง
เตะมาช่วย
ตาย
เจ็บเจ็บ
พี่กูเองพี่กูเอง
เอามันดิ
ทำไมกูโดนมันผีอะกูเอา
ขวาโดนครับขวาโดน
ตาย
กำลังไปขวา
ตีแซนวิชตีตาย
สวยตาย
ขวาเจ็บแล้ว
ตายไอ้หัวแดงตาย
ไป
ตัดหน่อยครับ
หัวดำหน่อยหัวดำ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 
แซนวิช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 ตาย
ตายไอ้เหี้ย
ตายอย่างเดียว
ตาย
ยังเหลือนะ
หัวม่วงกูขอหัวม่วง
เออตาย
ตาย
เจ้นี่คาบุกุตาย
นี่บาลากูแล้วมึงอ่ะบาลากูไอ้เหี้ย
พี่เจกมานี่พี่เจกมานี่
ตีตีตี
13 43
เฮ้ยอะไรวะอะไรอ่ะยืนคุยอะไรกันอ่ะ
ไม่เปลี่ยนจากคำว่าตายเป็นคำว่าแตกได้ไหม น่าดี น่าจะมันกว่า
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตก
เมื่อกี้มีใครเห็นไอ้คาบุกิน้ำเงินนั่งไหมมีไหม
ไม่
ไม่นะ
ไม่เห็นไม่ได้มองเหี้ย
ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยช่างแม่งเหอะแม่งตาย
น้อยนะหัว
เหี้ยดำกลัวแม่งเอง
ไปเลยบัส
เอาแค่นี้เองเด็ก
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีว่ะน้อง ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาไปเลยเอาเหี้ยต่อยกูเอา
มึงอะวิ่งออกนี่
กูออกแล้วมึงต่อยงัดกูอยู่อ่ะ
ไม่จอกูอะกูต่อยมัน
เจ็บ
กลางโดนสองครับ
ขวาโดนสามนะ
หัวทองเจ็บ
เลยเอาเลยมาเจ็บแล้ว
พี่แต่เรามาตัดหลังของเด็กพี่แต่เรา
มาแล้วน้องไม่ทันว่ะโทษ
พี่จอได้หัวทองที่ตรงพี่เจ็บแล้ว
ตาย
เดียวพี่มันหิวมาจากไหนวะ
ตายครับ
หิวดิ
ตายเหี้ยตายเอาแม่งแม่งไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเป็นแตกแตก
ไอ้เหี้ยแตกแตกไปดิเหี้ยน้ำพุ่งอ่ะ
แล้วอ่อนนะเหี้ยดูดิกูปั่นไม่หยุดอ่ะ ไอ้เหี้ย
อันเท่านี้
ปะทูปะทูเอาดิเอาดิ
จะได้ห้าเท่ากัน
ตายดิเดียวตาย
เอาดิท้ายเปิดแล้ว
ขวาโถมอ่ะ
ขวาเยอะขวามากโดนบัตร
ปล่อยน้องปล่อยพี่ได้ยาว
เดี๋ยวผมว่า เที่ยว
จะไปไหน
กูโดนหลุมวะ
โดนสาม
ไอโพแค่ไอโพหลุดไอโพหลุดคนนึง
ปล่อยหัวแดงเลย
เนี่ยกูโดนหลุมอีกแล้ว โอ้กูงง
รวมหนึ่งรวมหนึ่งงานไว้จัด
เฮ้ยเหี้ย
ล่วงเหี้ยเลย
เอาขวาเลยดีกว่า
โยกมันโยกมันโยกระวัง
ตายเอาดิตายเอาดิ
ทำแล้ว
โทษบัส
ยอดหลบ
ว่า ไปไหนอ่ะ อ๋อโอเคครับโอเคครับ
กูโดนสองว่ะ
พวก ฮอริซอนพวกทีมต่อยของบิน
ไปแล้วไปแล้ว1-1แล้วตอนนี้
ตัด
พี่ใส่ล้ม
ตัดเลยปะ
เฮ้ยเหี้ยกูล่วงก่อนเลย
เราก็โอมมาดิเราก็โอมมาดิเราก็โอมมาดิ
กลางเข้าแล้ว
มาดิสัตว์
สวยคิโน่ไปช่วยนะ
จะลุมพี่กว่าไอ้สัตว์
ไปน้อง คือไอ้เหี้ยดำนี่เหมือนเขามีความแค้นกับกูนะไอ้สัตว์
มันวิ่งจับพี่ตลอด
ลงมาวันนี้ไม่ตายไปแน่นอนพี่โดนอย่างเงี้ย
ขวาเพื่อนโดนลุมอ่ะ
พี่ลงมาตายไปแน่นอนมาทำอย่างเงี้ย
โง่ไอ้ควายมาดิ
ตัดหัวฟ้า ว่างไหม
กำลังไปกลาง
เมื่อกี้เราแพ้เหรอเมื่อกี้แพ้เหรอ
ไม่นี่
เฮ้ยโอ้โหใส่ลมไอ้เว้ย
มาดิดำ
ก็มาดิ5-3กูก็ยอมมาดิ
เย็ด มาดิโดนกูละโดนกูละ
มันวิท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วัดเดี๋ยวไป
ดูดหลังกูดูดหลังกูไอ้ควาย
ดูหลังได้พี่แต่อย่าให้มันดูอย่างอื่นแล้วกัน
ไหว
โทษบัส
ไอ้ดำจะตายแล้วพี่ตายหนึ่ง
โอ้ยโมตาย
โคตรไป
ฟ้าเหลือเยอะปะไอ้ตัวนั้น
ตัดข้างหลังดิ
ตายหนึ่งพี่โม่ตายหนึ่งพี่โม่
เออกูต่อยมันตายหนึ่งไปนานแล้ว
สวยสวยสวย
เอาดิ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 โดนพวกกูแฟนดิเอาดิ
หลังไหลตัวนึงไหลตัวนึง
เอา
ครับก็มีไฟไหม
หัวแดงหลุดหัวแดงหลุดไปซ้าย
เหลือมาเดียวกูเหลือมาเดียวเจ้ากู
กูเหลือครึ่งหลอดกูเหลือครึ่งหลอด
หัวแดงเจ็บหัวแดง
กูเหลือครึ่งหลอดกูเหลือครึ่งหลอด
โหเฮียโคตรหิว
กูครึ่งหลอด
อยู่ที่ตายเลยแต่ละคน
กูครึ่งหลอด กูครึ่งหลอด กูครึ่งหลอด
คนไม่ได้
มาดิ
เฮีย
มาดิ
อยู่ปะ
กูครึ่งหลอดมาดิ
ข้าวกันบ้างนะครับทุกคน
สู้ครับเลย2วิน
ข้าวกินแต่ตีนยังไม่เคยกินว่ะ
ไอ้ดำไอ้ดำหมอไอ้ดำหมอ
ตาย
โอ้ยเหี้ยกูโดนน้อง
จอดไปเลยพี่
โดนเหมือนกันพี่
โอ้ผมโดนเฮียอะไร
โอ้ยดำวิ่งหนีดำวิ่งหนีดำวิ่งหนีไกลด้วยเฮียวิ่งหนีไกล
ฮัลโหลตัว2-1
อุ้ยโดนมัน
ไม่รู้มันแตกนะ
2-1ก็เอากูไม่อยู่
ไอ้นี่ต่อยกูสองหมัด
เอากูไม่อยู่ไอ้ดำ
มาดิตาย
ไอ้คอ
สองหมัด
ไอ้คอดำเอากูไม่อยู่
ผมมาช่วยแล้ว
แม่งวิ่ง
ยังไงมันก็ตามสกอร์ไม่ทันแล้วมันต้องชนะติดต่อกัน12 ครั้งเนี่ยมันทำได้เปล่า
นี่ไงนี่ไง เอากูไม่อยู่
ข้ามาดิพี่ไกลไปบัด
กูโดนตะวันต่อยตายครับตานี้
ไอ้เหี้ยดำโคตรเจ็บไอ้ดำเดดล็อกอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทำตึง2เกมแรกไอ้สัตว์
เหี้ย
ช่วยหน่อยดิ
มีใครเอาวิ่งออกมึงอย่าไปย่องอย่างนั้น
ไปเฮ้ยกลับมาที่เดิม แซนด์วิชเราที่เดิม
เอา
มึงมาตัวเดียวมึงโดนแซนด์วิชเอาดี
เอาลุมแม่งเลยลุมแม่งเลย
โซนเราตรงเนี้ยโซนเรา
โซนของแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์ชีส
โซนของแมคโดนัลล์
พี่จิบเอาพี่จิบเอา
น้อง
เออ
ไอ้เหี้ยหัวชมพูนี่แค้นนะ
เขาเรียกว่า3 รุม 2เอ้ย2 รุม 3
เขาเมื่อกี้เรียนร้องมาแล้ว
เออลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งมันลงไปหนึ่ง
ลงหนึ่ง
สวยไอ้เหี้ยนี่โดน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่โดนโลอีกหนึ่งโลอีกหนึ่ง
หัวชมพูแค้น
ตายหนึ่งไปหัวชมพูเลย
หัวม่วงโดนกูหัวม่วงโดนกู
นี่คือพวกโฮลิแกนเหรอพี่โดนสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
พวกโฮลิแกนเหี้ยอะไรกูบอกว่าพวกวีลิชโฮลิซอน
อ๋อดีว่าโฮลิแกน
โฮลิแกน
มึงฝันมั้ยเนี่ยโฮลิแกน
ผมได้ยินว่าโฮลิแกนเอ้า
อะไรอะไร